ไม่ผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
แม่บอกหยุด
ไอ้ที่ว่า คอทำไมเธอเป็นแบบนี้ หรือว่าเธอเป็นหมากุ๊กบีหรือเปล่าฮะ เธอเป็นหมากุ๊กบีหรือเปล่า หรือว่าหมาเป็นหมากุ๊กบีฉันต้องใส่ปลอกคอ เลยมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเธอ เธอเป็นหมากรุ๊ปบีหรือเปล่า
เป็นหมากรุ๊ปบีหรือเปล่า
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
อะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
หรือว่าเธอเป็นหมากรุ๊ปบีหรือเปล่า เพลงนี้กำลังฮิตนะครับตอนนี้
แม่เขาแผลค่อนข้างที่จะ เริ่มสนิทแล้วนะ
สมานง่ายอืม ไม่มีอะไร
นี่เขา เดี๋ยวนี้เขาจะนอนหน้าห้องเราทุกคืนเลยตรงประตู
อืม
เปิดมาก็จะเอ้า เกือบเหยียบเพราะว่าตัวเขาเล็กเขาก็จะขด ตัวอยู่ แล้วก็จะชอบอ้อนนะแม่เขาเนี่ย
หมากรุ๊ปบี
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวจะซื้อ เดี๋ยวจะต้องซื้ออันใหญ่กว่านี้ให้ชีชูก้าตัวผู้นะเพราะว่าอาจจะเอาไปทำหมันในอนาคต เอาเงินมายัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เมเดย์ สตอรี่ รอบเย็นนะครับผม
เหมือนจะเริ่มมีหลังคาแล้วนะคะ
ได้ได้ข้างเดียวเพราะว่าวันนี้พี่ทุยบอกว่าอ่าเสร็จไม่ทันนะพี่เหน่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่ออีกรอบนึง
ว่า เสร็จไม่ทันหักเงินนะคะพี่ทุย
แล้ว แล้วพรุ่งนี้คือถ้ามาต่อเนี่ยก็จะได้ เก็บงานด้วย เพราะว่าหลังจากที่ทำหลังคาเสร็จก็จะต้องเก็บงานถ้าแกลุยถึงเย็นนี้เนี่ย
อืม
งานอาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ ก็ภาวนานะครับว่าขอฝนจะตกพรุ่งนี้เช้า
อืม อืม
ขอให้ เว้นไปอีกสักหนึ่งวัน
พี่ทุยถ้าฝนไม่ตกเห็ดก็ไม่ออกนะคะ
มันโอเคนะเมย์เนี่ยดูนะ อันนี้ใช้งบไปไม่ไม่ไม่ถือว่า เยอะนะ
พี่เหน่งลองเอารถเข้ามาได้ไหม
อ๋อได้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 
เอาเอาเอาเครื่องอันนี้ออก
ก็เดี๋ยวจะลอง เอารถเข้ามาจอดดูนะครับจอดได้หลายคันนะ รถ ฮุนไดของเราแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์แล้วแล้วก็รถไฟฟ้านะเมย์นะ
อืม
รถหลายคัน
อืมอืมอืมเข้าใจ
<laughs> อันนี้เป็นเครื่องเชื่อมของพี่ทุยนะ พี่ว่า พี่ว่า
ไปทดลองดูสิ
พี่ว่าแทนที่มันจะเป็นที่จอดรถอาจจะกลายเป็นที่กินหมูกระทะของเมย์แล้วตรงเนี้ย
<laughs> ถ้าพี่ติดไฟ
ช่วงหน้าร้อนๆเนี่ย
มุกมุกมาดูผลงานพ่อพ่อตัวเองหน่อย นี่มุกก็ใส่
ได้ยินคุณพ่อบอกว่า
ว่า
น่าจะทำที่นั่งตรงนี้ด้วย
อืม
เผื่อได้นั่ง
ชูก้า ผู้เหงาหงอยบนกองทราย มันเป็นยังไงชูก้าบอกมาสิ <laughs> มันเรื่องราวมันเป็นยังไงชูก้าไหนเล่ามาสิ ชูก้าเขาจะชอบเอาขานอนแบบนี้นะคะ ขาอันเดียวยาวของชูก้า จะบอกว่าชูก้าเป็นตัวผู้นะคะทุกคน
เฮ้ย เก้า ชูก้าเดินตามหนูจนพ่อบอกว่าคือยางน้ำแท้เดี๋ยวนี้
พ่อว่าไงนะ
พ่อบอกชูก้าเดินตามหนูตลอดเลย เห็นชูก้าเดินตามหนูไปนู่น เวลาหนูไปนู่นไปนี่ชูก้าก็เดินตามหนู แต่ว่ามีอย่างหนึ่งหนูได้ยินคุณพ่อพูดกับ ช่างของคุณพ่อนะคะว่า น่าจะทำ เป็นที่นั่งอะตรงนี้ก่ออิฐ ขึ้นไปประมาณหกก้อนแกก็ลองทำท่านั่ง
อืม ก็น่าสนใจอยู่ เผื่อมานั่งกินหมูกระทะเหรอ เดี๋ยวพี่เหน่งจะมาทดลองจอดนะคะ หลังคายังไม่เสร็จเท่าไหร่แต่ลองจอดก่อน
อ๋อ แต่หนูว่ามันร่มอยู่นะ เวลาลมพัดมาน่ะ มันเย็น จอดช่องนี้เลยค่ะ
กว่าเออกว้างอยู่
อ๋อ
โอ้ พี่เหน่งจอดรถแล้ว
ได้อยู่
ได้อยู่ไหม
ได้
ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้หรือได้จริง
ได้จริงค่ะ
เป็นไงบ้าง โอ้โห
สวยมากเลย
perfect
สมกับรถราคารถสักหน่อย
อะไรนะ
เอฟ ซี บอกว่าอยากให้มี ที่จอดรถ เพราะว่ารถคันนี้ซื้อมาแพง
อืม
ก็ซื้อมาราคานี้
มุกเป็นพิตตี้เหรอ
ในราคาที่สูงพอสมควรครับ
ไม่ แต่ก่อนอ่ะ จอดรถแบบว่า ไม่สมกับราคารถเลยนะคะ ไม่สมกับยี่ห้อรถที่แบบว่าโอ้
เออ
เออ
จอดตากแดดแมบแมบ
ตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้ว ที่จอดรถโอ้โห
ตอนนี้เหลืออีกอีกหน่อยนึง
อีกหน่อยนึงอีกครึ่งนึงเมย์อีกครึ่งนึง
แล้วก็มีแบบว่าหลอดไฟตรงนี้
อืม
อ่าอ่าไอเดียของมุกนะครับ
แบบ โอ้ย ดูดูแบบว่า
ตอนนี้ฟ้าแดงมากเลย
หลอดไฟข้างๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พ่อมุกบอกว่าไงนะคุยกันไปเลยเรื่อง
คุยเมื่อกี้
อ๋อคุยกันมาแล้วโอเค
เราเล่าให้พี่เหน่งฟังก็ได้
คุณพ่อบอกว่าลองทำคิดว่า คุณพ่อแค่คิดนะ ว่าลองทำเป็นระเบียงนั่งตรงนี้ก่อก่ออิฐขึ้นประมาณหกก้อนคุณพ่อบอก
อืม แล้วก็มานั่งตรงนี้
แล้วก็ทำแบบทำแบบว่าแบบ อีพิงหลังหรือเปล่าใช่
พิงหลังได้ ใช่ใช่ใช่รู้สึก
ก็ได้
แต่หนูคิดว่ามันจะเปิดปิดประตูได้ไหมใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ
น่าจะได้อยู่นะเดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับถ้าที่นั่งอยู่ตรงนี้ นะเข้าได้เข้าได้ เพียงแต่ว่าต้องต้องอยู่ข้างหลังมานิดอย่าให้เกินออกมามาก
ใช่ต้องต้องต้องขยับมือ
มันรู้สึกว่ามันเข้ากับรถพี่มากเลยเมย์ ที่จอดรถ
หลังคาครึ่งเดียวอะเหรอ
ใช่เดี๋ยวพอหลังคาเสร็จเนี่ยจ้าบเลย
ไม่แต่ก่อนนะบอ จอดรถแบบว่าตากแดดแม่แบบเป็นไปดอกรถ
เอ้ย
จอดไว้ฮะล่ะ มันสีมันบ่หลอกมันบ่หยังแล้ว
แล้วเราก็มีที่นั่งข้างๆเลยนะเมย์นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมุกเขาทำ ทำที่
แบบว่าแต่ก่อน
จอดข้างๆนั่งข้างๆได้
จอดแล้วแต่แล้วแต่รถจะเป็นไปยังไงนะคะ
เราจะเป็นไปใช่ไหม
ยางนี่จะแปรหรือไม่แปรก็แล้วแต่แต่ว่า ประเด็นคือแบบว่าเวลาจะไปข้างนอกใช่ไหมคะ
อืมอืม
เวลาเราจะไปข้างนอก ขึ้นรถปุ๊บโอ้โห ตายได้ตายเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> ร้อนแบบร้อนสุดๆหนูก็เลยเข้าใจกับคำที่ว่า แบบคนติดอยู่ข้างในรถแล้วเสียชีวิตไงมันไม่มีอากาศหายใจไม่มีอากาศถ่ายเททีนี้ในรถคือแบบว่าร้อนอบอ้าวมากเหมือนอยู่ในเตาอบเลยนะคะหนูก็เลยอ๋อเข้าใจแล้วกับการที่จอดรถตากแดดนานๆ
อืม อ่า อืม
อย่างนี้ แต่นี่ก็คือดีดีมาก
พี่ก็ว่าจะแอบพี่เหน่งเวลาไปศาลอ่ะจะเรียกพี่ทุยมาเลย
<laughs>
แอบมาทำ
พี่เหน่งกลับมาโอ้ my god perfect
ทำอะไรทำนี่เหรอ
อืม
รองเท้าลูกเจ้า
อ๋อ ที่นั่ง มันก็เข้ากับ หลังเก่าด้วย สังอ่าหลังคาก็เข้ากันทุกอย่าง อ่าน้องมุกเข้ามาแล้ว นี่ จอด คันหนึ่ง ส่วนรั้ว <coughs> รั้วก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ตรงนี้เป็นประตูแล้วก็มีรั้วตรงนี้ น่าจะยิงยาวไปเลย ยิงยาวแล้วก็ปิด ตรงนี้ โซน ถือว่าเป็น
เรามารีวิวช่วงที่แสงไม่ค่อยมี
ตรงกลางพอดีอุ้ยพระอาทิตย์กำลังสวยไหมดูดิ สวยงาม ท้องฟ้า
อุ้ย
เอ้า
แม่
<coughs>
แม่เป็นหัวอวกาศ
ดูดูปากแปรได้หมวกมาให้ใส่ด้วย
อืม
ปากแปร
หักแปรเอาหมวกไปอย่างไหน
มา
หมวกใครไปเอามาหมวกใคร
หมวกใครเนี่ย
เฮ้ย ไปเอาหมวกใครมาเนี่ย
เมื่อวานก็ได้เสื้อมาวันนี้ได้หมวกเออ
มนุษย์มนุษย์ต่างดาว เมื่อก่อนพี่ก็ไม่รู้ว่า
มนุษย์ต่างดาวดาวต่าง
ไม่รู้ว่าไอ้ปลอกคออย่างเงี้ยมันเอาไว้ทำอะไรนะ
มนุษย์ต่างดาว
พอโตมาถึงรู้ว่าอ๋อมันเอาไว้กันไม่ให้มันมันกัดคอตัวเองเออ
ไม่ใช่กัดคอตัวเองเลียแผล
ฮะ เลียแผลตัวเองใช่ไหม
หมาไม่เคยกัดคอตัวเองค่ะพี่เน่ง
คุณพ่อบอกว่าใส่ให้มันเห็นยังวะ ใส่มันเป็นอย่าง กันอะไรคุณพ่อถาม
ไม่ให้มันเลียแผลตัวเอง
ไม่ให้มันกัดไหมตัวเอง
ชูก้าบอกไพว่า
ไปละ
ไพว่าเนี่ย
ก็ เอฟ ซี นะครับอันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับของเรา
ที่มีหมาและเด็ก
มีหมาและเด็กมีรถ มีบ้านอยู่ข้างใน
อุ้ยทำไมตัวแม่หันมาแบบนั้นล่ะ ทำไมแม่แม่เป็นอย่างนั้นล่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อะไรที่นี่ มันเอ่อ
มันเป็นอะไร
มันคงมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
เนยไม่
ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
สงสัยเลือดกรุ๊ปบี
เออสงสัยเลือดกรุ๊ปบี
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนาด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย โยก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  ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ โยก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  โยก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  กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานเนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย โยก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  เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้วนเปล่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ